One, two, three.
จะไปช้อปปิ้งกันนะคะ หาซื้อของขวัญให้ลูกสาวล่ะ อย่าลืมหน้ากากนะคะ
ค่ะ ลืมบ่อยมากค่ะ ลืมจนชินแล้วค่ะว่าลืม
ยุคโควิด ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ ก่อนลงจากรถต้องใส่หน้ากากค่ะ
ค่ะค่ะต้องใส่ก่อนเหรอ
ค่ะ
โอเคป่ะ
มาช้อปปิ้งจ้าวันนี้จะมาซื้อของขวัญให้ลูกสาวหลาวันเกิดนางนะคะ จะพากันทำเซอร์ไพรส์นาง นางบ่รู้นางงอนอยู่เมื่อกี้เนี่ยบอกให้นางขึ้นรถนำนางบอกว่าไปช้อปปิ้งก็ว่าให้ไปนำก็เราจะเซอร์ไพรส์นางนะคะ ของเล็กๆน้อยๆวันเกิดนางเนาะแต่ว่าก่อนจะเข้าไปช็อปเขาต้องใส่หน้ากากนะคะ เพราะว่ายุคโควิดต้องใส่หน้ากากก่อนอืมไปไปเลยอ่าเราก็จะเข้าช็อปกันนะคะ ไปหาดูอะไรเล็กหน่อย บี ยืนทำอะไรคะ
ยืนต่อแถวรอเข้าร้าน ครั้งแรกเลยไม่เคยยืนต่อแถวรอเข้าร้าน
ยุคโควิดต้องเข้าคิวค่ะ นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่มาต่อแถวเข้าร้านเนี่ย ดูกระเป๋าก่อน น่ารักอ่ะ ต้องสีแดงไว้ก่อนใช่ไหมคะ ได้อะไรคะบี
ฮะ ได้เสื้อให้ตัวเองได้กางเกง
ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้ว ช็อปเสร็จหน้ามันเลยค่ะ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง กลับบ้านแล้วนะคะ อ้าวมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาบี <laughs> เอาจะมาอวดกันว่าเราโอ้ยเราจะมาเอาให้ดูกันว่าเราได้อะไรให้นางนะคะ ให้น้องบาย ไปช้อปปิ้งให้ลูก นี่จะแม่ได้ได้ของเจ้าของหลายกว่าของของลูกค่ะ ได้หมวกให้นางนะคะ นางชอบใส่หมวกแบบนี้ ไม่ได้ซื้อยังให้นางหลายเลยได้ให้นางสองอย่างเอง แล้วก็กระเป๋า ให้นางค่ะแล้วก็นอกนั้นก็มีแต่ของเจ้าของเจ้าของก็ได้กระเป๋าคือกัน <laughs> จะฮาโลวีนเลยก็ก็เลยซื้อสีส้มจ้าแล้วก็ อ่าสีทาเล็บ สีส้มคือกันจะเอามาไว้ทาท่าตอน ฮาโลวีนเนาะแล้วก็ มาร์กไว้ครับมาร์กใต้ตาจ้ะนี่ แผ่นมาร์กใต้ตา แล้วก็ได้ชุดกระโปรงของคุณแม่ นี่จ้ะ สวยไหมเอ่ยเดี๋ยวจะใส่ให้ดู เดี๋ยวจะใส่ให้เบิ่งนะคะ แล้วก็กางเกงยีนหนึ่งตัว อ่ะดีได้ยังไงน้อง
บีได้เอ่อ เป็น แนวมัดผมสองอันนางเฮ็ดตกน้ำไปอาทิตย์ก่อนไปแคมปิ้งก็เลยบอกนางว่าจะซื้อให้นางก็เลยซื้อให้นางอ่าแล้วก็
เออ
อันนี้ไม่รู้ว่ากำไลแขนหรือกำไลขาแต่ว่ามันน่ารักดีก็เลยซื้อ
เออ เอาเหรอเขาเขาไม่ได้เขียนบอกเหรอว่ากำไรอะไร เออน่ารักดี
อ่าแล้วก็ขนม
สวย
นางชอบกินขนม
นางชอบกินขนม
แค่นั้นแหละแล้วก็ที่เหลือของบีไม่ได้เอามาให้ดู
นะ น่ารักดีอ่ะอันเนี้ย
ไม่ได้เอามาให้ดู
โอเคค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวจะไปใส่ชุดนี่ให้เมืองนะคะ สวยมากเอ๊ะชุดนี้ของเอียงนะ ของอะไรเอ่ย
แอนแอนคลม
แอนแควนเนาะ
แอนแอนแคเคลม
ลดราคาจาก จากเอ่อ อุ้ยลดลดราคาเยอะมากเลยจาก โกหกเปล่าเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบเก้าเหรียญ
แพงอยู่
แล้วแล้วก็เหลืออยู่ยี่สิบ
เขาเจ้า
เหลืออยู่สี่เหรียญนะคะไผจะบอกเอาเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะไปใส่ให้เบิ่งด้วยจ้ะชุดนี้ อืมไปเดี๋ยวไปเบิ่งใส่ชุดนี้ให้เบิ่งกัน แค่นี้ละค่ะของที่ให้ได้ให้นางกระเป๋าเล็กๆน้อยๆกับไอ้ หมวกหมวกใส่ตีเทนนิสจ้ะนางชอบตีเทนนิสอืม
One, two, three.
สวยไหมเอ่ย โอชุด <laughs>